ตัวอะไรวะเนี่ย หนูเป็นตัวอะไรอ่ะ หา เป็นนกเหรอ ไปทำอะไรนะ อ่ะหนูเป็นนกเหรอ นกอะไรอะเดินอย่างกับแมว หนูเดินเหมือนแมวเลยเหรอ เป็นนกเหรอ อ๋อเป็นนก เดินเหมือนแมวเลยเหรอ ไม่ไม่บินอ่ะ บินได้เปล่า บินได้หรือเปล่า เออบินได้ โอเคไหม โอเค กินว่าข้าวอ่ะ กินนะ อืม มันรู้เรื่องอันเนี้ยหลงอ่ะ เออ แง่ มันรู้เรื่องอันเนี้ย เออ รู้เรื่องเปล่าอ่ะ รู้เรื่องเปล่าเราอ่ะ รู้เรื่องหรือเปล่า ตอบก่อนรู้เรื่องเปล่าไหนอ่ะ น่าจงจานจังเลย นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ จะไปแล้วนะจ๊ะ อืม ยังไม่ได้ถามอะไรเลยพยักหน้าได้ไหม เออ ไปนอนนะ ลงไปนอนนะ เออ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายยัง บ๊ายบายยังอ่ะ ฮะ บ๊ายบายยัง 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 บ๊ายบาย ก็คัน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 